ส่วนที่ผมมันนี่จริงๆมันถ้ารู้เรื่องนี้มาดูที่วิวแล้วไม่รู้กันอาจจะรู้ยาก คือไม่ง่ายมันก็หลับหลับงอบได้ไม่ไหน